สวัสดีครับ ผมชื่อนายบรรพต ชัยราชนายกสมาคมแพทย์แผนไทย ส่งเสริมสุขภาพนะครับ ผมจะมาแนะแนวที่เวลาเราปั่นรถจักรยานอะไรก็ดีนะครับ ถ้าเป็นตะคริวก่อนที่เราจะปั่นนะครับ ตั้งขาขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะ กดบีบลงมานะฮะ ที่จะป้องกันที่เป็นตะคริวนะฮะ นี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเน้นจุดตำแหน่งนี้นะฮะ ที่ตำแหน่งตัวนี้นะครับ จะมีอาการให้เส้นประสาทออโตมาติกที่ครอบคลุม นะครับ เน้นให้มากๆนะครับ จะมีอาการที่บรรเทาลงที่ปวดตะคริวนะครับ นี่นะฮะ สำหรับที่สตรีที่ปวดประจำเดือนนะครับ ให้เหยียดขาตึงๆหายใจเข้าลึกๆที่ประจำเดือนมากระปิดกระปอยนะฮะ กดลักษณะนี้ลงมานะฮะ จะมีอาการโล่งลงมาที่ปวดท้องนะครับ ปวดท้องน้อยนะครับ แล้วก็รับประทานน้ำอุ่นให้เยอะๆนะครับ
แม่มันเสียงดังเกินน่ะ
นะฮะ สำหรับที่คนปวดหัวนะครับ ปวดหัวไมเกรน เราใช้มือตัวนี้นะฮะจิกลงมานะครับ เดี๋ยวนะฮะ จิกแล้วคึงลงมานะครับ จะมีอาการบรรเทาลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดที่รอยบุ๋มตรงนี้นะฮะ รอยบุ๋มอยู่ตรงนี้นะฮะ เอามือเราเนี่ยประคองหน้าผากนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคไตนะครับ นี่นะฮะ จุดสะท้อนของไตจะอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ กดเน้นลงไปนะครับ แล้วก็ดื่มรับประทานน้ำอุ่นให้เยอะๆนะครับ
มันเสียงดังเกินน่ะ
ถ้าเรามีอาการปวดนะครับ อย่าไปรับประทาน สัตว์มีปีกเยอะนะครับ รับประทานเยอะคุณก็จะปวดหนักขึ้นกว่าเดิมนะฮะ วิธีการกดนะครับ กดไปเหมือนเดิมนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการยืด ยืดเข้ามาลักษณะนี้เข้ามาหาตัวก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะแก้อาการที่ป้องกันที่สะโพกหักนะฮะ ข้างนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ยืดเข้ามา เสร็จแล้ว นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับป้องกันตัวเองที่จะเป็นหมอนรองกระดูกด้วยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ยืดนะฮะ ข้างนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ลุกขึ้น นะฮะโอเคครับผมจะแนะนำ เครื่องดื่มสมุนไพรนะครับ ตองเก้านี้นะครับจะขยายหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงป้องกันที่จะเป็นโรคหัวใจได้นะครับก็ลองมารับประทานดูนะครับ ได้เครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับได้เครื่องหมายฮาลาลแล้วก็ได้อย.อย่างถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาแนะนำ สมุนไพรสตรีสูตรสามทองอินมาแล้วครับ ที่จะขับน้ำคาวปลาขับประจำเดือนออกมาที่เป็นกระปิดกระปอยนะครับลองมารับประทานดูครับ ตอนนี้ก็เสียโค้งนะครับจะบำรุงร่างกายทำให้ร่างกายที่อ่อนเพลียที่แข็งที่ไม่แข็งแรงที่ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับลองมารับประทานเสียโค้งทองอินดูครับไว้ใจได้ครับ หมายเลขทะเบียนยา จี สองเก้าหนึ่งทับห้าห้าครับ เสร็จแล้วก่อนที่ จะรับประทานสมุนไพรนะครับผมก็ขอแนะนำผมด้วยนะครับผมเองจบวิชาชีพนวดไทยแปดร้อยชั่วโมงมา จบหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์สามร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับเรื่องนวดไทยไว้ใจผมได้ครับถ้าสนใจเรียนนะครับมาเรียนได้ครับทุกหลักสูตรครับหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์หลักสูตรนวดไทยหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงหลักสูตร นวดไทยหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงด้วยนะครับเป็นการนวดส่งเสริมสุขภาพ สอนแบบกดจุดแบบแผนจีนครับลองมาใช้บริการดูแล้วก็มาเรียนดูครับจะทำงานทั้งในประเทศและต่างประเทศได้นะครับใบประกาศทุกที่ได้มาตรฐานได้รับรองจากกรมสนับสนุนสุขภาพสภาแพทย์แผนไทยด้วยนะครับลองมาเรียนดูนะครับที่จะได้ ถ้าเราเปิดเตียงเดียวนะครับก็ไม่ต้องไปขออนุญาตนะครับลองดูครับที่เราจะได้เพิ่มรายได้เซฟค่าใช้จ่ายลงครับลองมาใช้บริการดูมาเรียนดูครับขอสวัสดีครับ
ค่ะ ที่นี่เป็นสมาคมแพทย์แผนไทยนะคะ ส่งเสริมสุขภาพนะคะ อยู่หมู่หมู่บ้านช่อพฤกษานะคะ ตำบลนางั่ว อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ของเราอยู่ติดถนนสระบุรี-หล่มสักค่ะ เลยตัวเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์มาประมาณ สิบห้า สิบห้า กิโลนะคะ โทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ห้า เก้า หรือเบอร์มือถือนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สาม อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แล้วก็เป็นเบอร์ ไลน์ ไอ ดี นะคะ สะดวกสอบถามเข้ามาทางไหนก็เชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ